สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนของสีแหล่นะคะ แล้วก็ของจาเชียนนะคะ อันนี้เป็นไฮ่นา เป็นนาที่เฮาตั้งใจสิปรับเปลี่ยนนาผืนนี้ให้เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ฝั่งนี้เฮาปลูกข้าวนะคะ เป็นข้าวเจ้าเด้อ ฝั่งตรงข้ามปลูกอ้อย เพราะว่าปีนี้ตาแค่ทดสอบเบิ่งว่ามันสิเป็นตามที่เฮาเฮ็ดบ่ ฝั่งนี้ปลูกหญ้านะคะ ปีนี้เฮาปลูกปีแรก เฮาก็เลยต้องการที่สิเอาพันธุ์หญ้าซะก่อน หญ้าที่ปลูกเป็นหญ้าแพงกูล่านะคะ ในนาทุ่งนี้เนาะ เฮาปลูกส่วนข้างบนตรงนู้น เดี๋ยวปีนี้ว่าสิเฮ็ดบ้านนอกดาวน์หลังน้อยๆ ไว้ถ้ามาเวลามาสวนนะคะ มีสระน้ำอยู่ตรงนู้นด้วย อันนี้คือคอกงัวนะคะ คอกวัวจ่าเชียนเด้อ ตอนนี้มีงัวทั้งหมด 16 โตแล้วกะกำลังสิคลอดอีกสี่โตนะคะ เป็นวัว บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังค่ะ จ่าเชียนลาวเอามา แล้วก็ตอนนี้สีแหล่ปลูกต้นยางนาค่ะ ปลูกไว้เยอะเลย ปลูกไว้ประมาณ 10-20 ต้นนะคะ ไร่นาสวนผสมของจ่าเชียนนะคะ ตอนนี้มีต้นลำไย เป็นต้นลำไยอีดอนะคะ ปลูกไว้เด้อ มีต้นฝรั่ง ฝรั่งนี่เฮาทดสอบปลูกเพื่อจะให้ที่สวนของเรานะมีทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งนะคะ แล้วก็มีกล้วย เป็นกล้วยน้ำหอมเตี้ยนะคะ เป็นพันธุ์น้ำหอมเตี้ย อย่างเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นฝรั่ง น่าจะเป็นกิมจูค่ะ ซื้อมาปลูกไว้ ตั้งใจปีนี้สิเฮ็ดนาทุ่งนี้นะคะ ให้เป็นไร่นาสวนผสม เราจะปลูกทุกอย่างเลย สิบ่ปลูกแต่ข้าว เพราะว่าแต่ก่อนนี้เฮาปลูกแต่ข้าวนะคะ ปลูกแต่ข้าว ปีนี้เราจะปลูกทุกอย่างเลยที่เราจะกิน ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยง หลังพักเที่ยงนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาดูสวน เพราะว่าเฮาสิมาได้เฉพาะตอนเลิกงาน แล้วก็ตอนพักเที่ยง เพราะว่านาทุ่งนี้อยู่ใกล้ที่ทำงานของน้องนะคะ มาดูนะคะว่าปลูกอะไรบ้าง อันนี้น้องปลูกฟักทอง น่าจะปลูกได้ประมาณสัก 20 กว่าวันแล้ว แต่ได้กินแล้วนะคะ เพราะว่าเอาดอกของมันเนี่ยไปแกง แล้วก็เอายอดเนี่ยไปแกงใส่ผัก อันนี้เป็นชะอม แล้วก็ต้นมะม่วงที่ซื้อมาจากนาหนองทุ่ม เพิ่งซื้อมานะคะ มาปลูก เป็นไร่นาสวนผสม ฝั่งนู้นจะเป็นลิ้นจี่ เป็นชะอม แล้วก็มีผักทุกอย่าง มีกะเพรา มีมะเขือ ตรงนู้นนี่จะเป็นต้นผักหวานนะคะ เราจะให้มีทุกอย่างที่เราปลูกเลย ที่สวน แล้วก็มีทุกอย่างที่เรากินด้วย เราจะพาไปดูเห็ดนะคะ เห็ดของเรานี่เป็นเห็ดปวก มาดูเห็ดปวก เราปลูก หนูมาทดสอบ จริงๆแล้วที่นี่อ่ะ ถ้าไม่ใช้สารเคมีนี่เห็ดจะเกิดนะ เกิดเยอะด้วยค่ะ แต่ว่าน้องจะเก็บตอนที่มันดอกมันบานดอกโตๆแล้ว ตอนนี้มันยังไม่บาน ก็เลยเอาไว้เป็นพรุ่งนี้เช้าหรือว่าตอนเย็น เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกพื้นที่คือเห็ดทั้งหมดเลย ดูนะ นี่ค่ะ นี่คือเห็ดปวกทั้งหมดเลย เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าฝนตกอีกวันนี้คือเยอะมาก เห็ดทั้งหมดเลยนะคะ เยอะจริงๆ เยอะมากๆเลยค่ะ มีแต่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวถ้าใครอยากจะมาชมสวนจ่าเชียนมาได้นะคะ เพราะว่าสวนจ่าเชียนมีทั้งปลา มีอาหารหลายอย่างเลย มาได้เด้อ มาชมสวนจ่าเชียนได้ค่ะ มาเก็บเห็ดก็ได้เด้อ เห็ดเยอะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ มือใหม่หัดทำคลิปค่ะ